อยากดูปลาโลมาครับ อยากดูปลาโลมา ปลาโลมาอยู่ไหนเนี่ย
อยากดูปลาโลมาเหรอ
อยากดูปลาโลมาเนี่ย
เรียกกระถาเรียกกระถากระถาเรียกปลาโลมามาดิ เอาแล้ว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 จับตาดูดีครับผม จับตาดูดีครับ
ย่านน้ำกัน ย่านน้ำกัน
ลงนะ ปลาเลย ยีราฟเว้ย โอ้
โอ้ยมาอยู่ตรงนี้เนี่ย
เอาอยู่ป่ะ
เฮ้ยเดี๋ยว จะลงไงเนาะ
ไม่ได้ ไม่ได้บอกยาก ไม่ได้บอกยากเลย
อัตโนมัติเลยเนี่ย อะไร อะไร
อ๋อ
ลงน้ำ ลงน้ำเลย
พี่ โอ้ย ยัง
โอ้ ระวังเงียงเด้อ ระวังเงียงมันเด้อ
กล้วย กล้วย วนกลับหาเจ้าแล้ว
ค่อยๆเอาเด้อ ค่อยๆเอาเด้อ เงียงมัน
เอาละบ่ ละบ่ ละบ่ ละบ่
พี่ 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 โอ้ มันเนาะ
ลงแมงเหมือนหนาว โอ้ ได้แล้ว ได้แล้ว ได้แล้ว
หนาววะ โอ้ หักบ่ได้
หางเงียงแล้ว หางเงียงแล้วบ่เนี่ย
สองตัว ตัวนึงต่ำไปหาไอ้บุญนะ
สองตัวมาพี่แล้วบ่เนี่ย ระวังต่ำหำเด้อ ลงน้ำซะว่าเหรอ ลงน้ำซะว่าเหรอ คือเด้อ บ่ เอาให้ลูกสาวไปลง มาลงเลยไป
ทำกูซะเนาะ ปลาตัวนี้ เด้
โอ้ นี่แหละ โอ้ โอ้ มาริโออยู่ไส มาริโอกูมาเนี่ย
เอายังปักเลย
เอาไป เอาไป เอาไป
โอ้ย ถ่ายก็มาถ่ายอยู่นี่เนาะ
ครั้งแรกนะครับ ผมได้เจอมาริโอเนี่ย มากปะเนี่ย
ปลานี่บอกขึ้นมา
ไอ้กล้วยหายไปแล้ว ไอ้กล้วยหายไปแล้ว ไอ้กล้วยตายแล้ว
นะ กล้วยตายแล้ว
สูตรได้เนาะวันนี้
ไอ้กล้วยตายแล้ว ไอ้กล้วยโผล่ออกมาแล้ว
ปลาบ่ ปลาโลมาน่ะ
นั่น นั่น พี่พี่
เอา ใหญ่อยู่เพีย
อ่ะ ปลา
โอ้
นั่นแหละ
อาจารย์มาน่ะ
ลงน้ำน้ำสวะ
เห็นบ่เนี่ย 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 นี่ เห็นแล้วบ่ จับมา
โอ้ย
จับมันได้แล้ว เห็นมาโอ้ยอยู่หั่น ไม่ดึงหางเลยเนี่ย เอาใส่ เออ ตัวนี้ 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 เร็ว กำหัวเลย กำหัวเลย เออ เอามาใส่ เออ โอ้ เก่งนะไป ไป ยัง
ซักผ้าบ่ได้
รอชมครับ